สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาไกลครับพี่น้องนะครับ เดินทางตั้งแต่ <coughs> 10 โมง นะครับ ตอนนี้บ่าย 2 โมง นะครับ มาฮอดนะครับอำเภอ เดชอุดมนะครับ บ้านบัวงามตำบลบัวงามนะครับอำเภอเดชอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาเบิงพันธุ์อ้อยนะครับ พันธุ์อ้อยคั้นน้ำที่เพิ่นปลูกนะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นแนะนำให้เฮ็ดเนาะ นะครับเฮาก็มาเบิงนะครับ <coughs> เอาประสบการณ์มาเรียนรู้ประสบการณ์นำเพิ่น นะครับพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาทางนี้ดีๆพี่น้องสวยงามสวยงามนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวจะค่อยเข้าไปในป่าอ้อยเนาะนะครับ นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาทาง อำเภอเดชอุดมครับนะครับ ผู้ปลูกยางกับปลูกกลางทุ่งนาคือกันนะครับปลูกนำกันแท่นา นะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ข้างหน้านี่ก็สิแม่นเป็นอ้อย คั้นน้ำนะครับ บ่แม่นอ้อยที่เขาลงน้ำตาลเด้อพี่น้องนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ เป็นพันธุ์อ้อย ที่เอาไปคั้นขายนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในเนาะนะครับ อ้อยคั้นน้ำครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือมัดไว้บ่ให้มันล้มนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ โอ้เพิ่นปลูกหลายเด้พี่น้องนะครับ ประมาณไร่กว่าๆเนาะนะครับ
แต่ว่า
อันมัดไว้นี่คือบ่ให้มันล้มแม่นบ่ครับ
คือเขาจะดูแลง่ายนะครับรวบใส่กันไว้
อืม
รวบใส่กันไว้แล้วก็เขาก็ค่อยมาแกะกาบมันก็ดูแลง่ายเพราะว่ามัน
อ๋อต้องแกะกาบพร้อมบ่
แม่นครับ
อืม
คือเพิ่นจะมีวัตถุศัตรูพืชก็คือพวกแมลงจังซี่
โอ้แมลงที่เขาอยู่ในกาบอ๋อ
เขาก็ค่อยแกะแม่นครับ มันก็สะอาด แกะให้มันสะอาดไป
แกะเฉพาะกาบแห้งเนาะ
ครับอันนี้ก็ได้ครับกาบเขียวแกะเลยครับ
มาถึงเที่ยวขี่กันกันนะโอ้ยลืมไปไปขี่เห็นว่า
อ๋อ ครับ อืม
เออ
นะครับเพิ่นต้องแกะกาบมันครับ เพิ่นแกะกาบมันนะครับ อันนี้คือขุดเป็นหลุมปลูกครับพี่น้องนะครับขุดเป็นหลุมปลูก ขุดเป็นหลุมปลูก ขุดเป็นหลุมเป็นหลุม แบบที่ เฮ็ดอยู่บ้านอันนี้คือรดน้ำบ่รดน้ำบ่
จ้ารดน้ำเองฉีดน้ำเอง
อ๋อตอนนี้ก็คือยังรดอยู่
บ่ลดค่ะ
คือใหญ่แล้วบ่รด
แม่น
รดตอนน้อยๆเนาะ
เพราะว่าช่วง2 เดือนก่อนจะตัดคือหยุดน้ำเดี๋ยวมันจะบ่หวาน
อืม ครับ
ถ้ามันลำอ่อน
อ๋อ2 เดือน2 เดือนก่อนจะตัด
ประมาณเดือนที่7คือหยุดเลยจ้ะ
งดน้ำ อืม
เดือนที่7นี่คือหยุดเลย
ครับ
หยุดการให้น้ำ
ปลูกที่แรกเนี่ยก็คือเป็นท่อน้ำหยดบ่
บ่ค่ะบ่มีน้ำในทั้งนั้นเฮาใส่หดเอาเลย
อ๋อหดเอาเลย
จ้ะ
อ๋อ
สัปดาห์หนึ่งหดทีเดียว
สัปดาห์ละครั้งแสดงว่าสร้างหลายแล้วลงทุนเกินไปแล้วซั่น เราเล่นน้ำหยดเลย
น้ำหยดแบบนี้ได้ทุกคนเป็นน้ำหยดใหญ่งามเลย
ครับ
จ้ะแบบนั้นนี่แบบลำมันกล่องมันสิยาวแบบคักเลยแบบนั้น
อ๋อถ้าน้ำหยดดีกว่านี้แม่นบ่
ใช่น้ำหยดจะดี
อ๋อตรงกลางเราแทรกเป็นบ่อเลี้ยงปลาได้
จ้ะอันนี้เลี้ยงปลา
อ๋อครับพี่น้องนะครับ อ๋อนะครับเลี้ยงปลาได้นะครับ ตรงกลางเราสามารถแทรกเป็นบ่อเลี้ยงปลาได้นะครับ คือทางนานี่เริ่มตัดแม่นบ่ครับทางนานี่ ทางนานี่ตัดแล้วแม่นบ่โอ้ครับ มาเบิ่งทางในพี่น้องหม้องเพิ่นแกะกาบแล้ว เนี่ยนะครับ อืม
ช่วงแรกๆที่นอน
วันนี้เรามาดูนะครับ สวนที่เพิ่นปลูกอ้อยนะครับเป็น เพื่อนช่างหลายนะครับ ที่ไปอยู่เกาหลีนำกันนะครับ แต่ว่า ถูกตม.ส่งกลับนะ <laughs> เพิ่นก็เลยมาลงทุนนะครับเฮ็ด ปลูกอ้อยคั้นน้ำขายนะครับ แต่ว่าช่างหลายเพิ่นไปเป็นช่างอยู่กรุงเทพเนาะ นะครับบัดทีนี้เพิ่นกลับมาอยู่บ้าน ช่างหลายกลับมาอยู่บ้านนะครับก็ติดต่อกันกับหมู่ กับพวกเพิ่นนี่ล่ะนะครับ
ถ้าผิดต้นธรรมดา
ก็เลย แนะนำกันเฮ็ดนะครับ
เป็นนอนตัว
แนะนำเฮ็ดนะครับ ก็เลยมา
งามคักนี่
ศึกษางานดูนะครับ
ห่างไกลบ่ไปครับใต้เกษตรครับ
โอ้ประมาณซ้ำนี่ได้เงินแสนละบาท
มันเกิด ตระกูลเดียวกันกับอัน
ฮะ
หนอนข้าวโพด
ประมาณซ้ำนี่ได้เงินแสนหมด
เดี๋ยวบ้านผม
ประมาณนี้บ่
อ้อยโรงงานเดี๋ยวบัด บ่เป็นหยังครับ
แสดง ฮะ
เงินแสนเหลือถีบ
เหลือถีบเลยบ่
ตัดบ่ได้
เอาคือดีแท้
รุ่นต่อไปได้นี่ รุ่นลูกรุ่นหลานมันนะ ที่เหลือนี่
ล่ำรับอีหยัง
พร้อมนะครับ
ยาวอยู่เด้พี่น้อง นะครับ ประมาณคืบนะครับ
เหลืองเข้มผมมาคือใส่ในเบิดลำแล้ว แม่นคันนี้ยังอ่อน
ประมาณคืบนะครับ อันนี้คือที่เอาไปคั้นขายเองบ่
จ้ะ
คั้นเองเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาบ่ได้แต่มันได้
ก็ขายไปแล้วอีก5-6 เดือนคนละ พลังก่อนนึง
ช่วงนี้มันอยากงาอ่อนกับเป็นน้ำบ่เปลี่ยนสี แต่บ่เปลี่ยนสีน้ำมันยังเหลืองอมเขียว
หน้าเฮาก็ได้คั่นคือเก่า
นะครับ อันนี้ห่าง2
นี่ครับ
เมตรแม่นบ่นี่
การนี้คือกะเอาครับการระยะเอา
อ๋อกะระยะเอา อ๋อที่แรกดึงสายหดน้ำมาเลยบ่
แม่นครับราคายางที่เขียวแหละยืนหดเลยครับ
อ๋อ สร้างหลายแล้วใส่น้ำหยดเลย
น้ำหยดนี่สุดยอดแล้ว
แม่นบ่ สุดยอดกว่ากันแม่นบ่
สุดยอดคือหนึ่ง เขาที่สามารถปล่อยปุ๋ยจาก ถังน้ำตัวนั้นได้เลยปุ๋ยทางน้ำไปเลยครับ
อืม
ปุ๋ยทางสายน่ะ อาจจะเป็นปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยยูเรียก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าบ่แนะนำยูเรีย ก็เป็นปุ๋ยสูตรเสมอ
สูตรเสมอ
สูตรเสมอครับพอยูเรียมันจะเป็นปุ๋ยที่เย็นอยู่แต่ก็ร้อนมันสิเฮ็ดให้มันใบลวก
สูตรเสมอนี่มันตัวไหนล่ะ
อืม
15 15ตัวได้ก็ได้ครับ
15 15เนาะ
แม่นเป็นปุ๋ยหมัก
ครับแนะนำตามนี้นะครับ
หรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์โดยล้วนก็ได้ แต่ว่าเป็นหยังครับมันเลือกแต่เขาจะเลือกใส่ตัวนี้ผมจะมีปุ๋ยน้ำอยู่
เวลาไปเรียนนี่ใส่ล้างน้ำเอาบ่หรือ
ขูดครับ
ขูดเอา
ขูดเปลือกแล้วก็ไปล้างน้ำ
แต่ว่า
ขูดให้สะอาดเลย
ลังเจ้าก็ว่า คันไปล้างน้ำมันสิบ่มีความหอม
อันทางหน้านี่คือตัดแล้วแม่นบ่นี่
แม่นครับนี่สิตัดมา
ตัดแล้วก็คือปล่อยให้เกิดอีก
นี่เป็นรุ่นลูกก็รุ่นหลานครับ
ตีหน้าพยาบาลแล้วอยู่ใส่มาหันโทรหาเราอยู่
อ๋อ จักต่อ
ตัวนี้ตอนแรกครับ
ตอนแรกบ่ประมาณได้จักต่อ
แม่น
คือว่ามาทางนี้อยู่อา
ดีบ่ครับผมกาไว้คันมันยังสมบูรณ์นี่ก็ผมกะว่ามันจัก 4 ปียังสิ
ว่าพาหนวดพาคนไปอยู่บ้าน
สี่ต่อเนาะสี่ต่อ 4 ปีสี่ต่อครับ
ไปได้ แม่นที่ต่อได้ ยังบ่ทันได้ดูแลเด้อครับนี่ก็คือ
อืม
ยังเงินปล่อยไปตามธรรมชาติอยู่
อืมครับ
เพิ่นเลี้ยงกันเอง
หาเห็นไหม หาคุยก็ผิดเล่าแค่นี้ แล้วพี่เฮ้าหาพี่
ทางเมืองนอกไปเดี๋ยวเอ้ยไปพ้อกันอีกเด้
แค่นี้บ่
ว่า
หาอยู่
อันกับพี่นี่บ่ที่ไปอยู่เมืองนอกนำกัน
นี่ครับ
โอ้นี่บ่อ๋อครับ
ผมก็ไปครับแต่ผมไปแท็ก
อ๋อนะครับเพิ่นไปเมืองนอกนำกันนะครับ
มันไปแท็ก
ไปแท็กแนวใดบัด
เอาไปแท็กกับไปถูกต้องตามกฎหมาย
ผมไปวีซ่าครับ
โอ้ไปถูกต้อง
ครับ
อันนี้ไปทัก
อันนี้ไป
อันนี้ไป
อันนี้โดด
เออ
นี่ครับพามาเบิ่งตัวบ้านดูแลอีหลีบ้านป่านี่
โอ้โอ้ตกหลุมพี่น้อง
ระวังหลุมนะครับนี่ครับคือหลักฐานของการมันโคนนะครับ
อ๋ออันนี้โค่นบ่
มันโคนคือผู้หนึงมากอดกลุ่มมันไว้แล้วก็ขุดใส่ครับ
ต่อยครับไอ้
ขุดถมเหงาเลย
ฮะ
ขุดดินนี่แหละใส่
อ๋อมันโค่นหมายถึงว่ามันโค่น
มันล่มครับ มันล่มเลยครับ
บ้านเพิ่นนี่
มันล้มแล้วเราก็ขุด
เอาจับมันตั้งขึ้นแล้วก็เอาดินนี่ใส่เหงามัน
อ๋อขุดดินใส่โอ
แม่เพราะว่ามันบ่มีไม้ครับ
้ครับครับ อืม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 
บ่มีไม้มายึดมัน
อันนี้คือขุดดินใส่ครับพี่น้องนะครับ
นี่ครับหลักฐานแม่นไหมครับตัวใดนู่นๆนั่นเป็นต้น
อ้อย อ๋อ อ้อยคืออ้อยที่มันล้มนี่ขุดดินใส่ครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับ คือเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้น
อืม <laughs> แต่ว่าก็อยู่เนาะ
บ่มีไม้ ครับ
อยู่ครับพี่น้อง
เพราะว่าตอนโนอื่นมาน่ะดินมันจะเละครับดินจะหลวมแฮง
ครับอืมนะครับ
บ่สามารถที่พยุงเจ้าของได้
ครับครับ จักไร่นี่พี่
พื้นที่ประมาณ2 ไร่ครับ
สองไร่มันบ่ทั้งเบิดนี่
ครับ
อืม
แต่ว่าพื้นที่อ้อยโรงงานทั้งหมด10 ไร่
อืมอืมครับ
แต่ว่าบ่ใส่หมดบัดนี้ใส่เฉพาะนี่มันดูแลบ่ทันครับ
อ๋อครับครับ อันนี้ปลูกใหม่ครับ 3 เดือนครับนะครับ
ปลูกไหมครับ
3 เดือน
อันนี้3 เดือนนะครับพี่น้อง
10 เดือนเขาพ่อขันแล้ว
ฮะ
ยังบ่ทันได้ดูแลครับ
อันนี้3 เดือน
จ้ะ
10 เดือนขั้นได้
ครับ
จ้ะ
3 4 5 6 7 8 9โอ้ย7 เดือน
นี่ครับโซนนั้นแม่นเบิดโซนนั้นจะเป็นรุ่นต่อไป
ปลูกเป็นรุ่นๆไปเนาะนะครับ
ประมาณนี้ไปเลยมีงานแต่เชื่อเลย
แต่ว่า
โอ้หญ้าก็งาม
ขายตะอ้อย
อันนี้ไม่เสียครับไม่เสียจะปรับ
<laughs> หญ้าก็งามครับนะครับ
แต่ว่าบ่ทันได้ดูแล
นะครับ อันนี้ อีกพันหนึ่งครับพี่น้องนะครับสายน้ำผึ้งแม่นบ่นี่
สายน้ำผึ้ง อ้อยควันครับ
ฮะ
อ้อยควัน
อ้อยควันอ๋อสาวน้อยอ้อยควันเนาะ <laughs> สั่งมาจากภาคใต้แม่นบ่นี่
แม่นครับ
อ๋ออันนี้มาจากภาคใต้ครับ
นี่ครับลักษณะ นอนกอครับ มันจะปลายขาว
อ๋อทำ
นอนลงกอครับนี่
อ๋อทำมีหนอน
ครับ
มันเข้าทั้งใดล่ะ
เฮ้ยจั่งใดบัดนี้
มันวิธีการคือถ้าเป็นไปได้ก็คือสูตรชีวภาพก็คือ น้ำผงซักผ้า โอโมเฮานะครับ
อืมอืม
ฉีดพ่น
ฉีด นะครับทีนี้เอาโบอยู่แล้วไปแล้วนี่คือธรรมชาติ
อืม
มันลงทางใดล่ะ
มันจะกินทั้งยอดนะครับ
อืมครับครับ
ถ้าเป็นไปได้คือ หักออกเลย
นี่มันเข้ามา
อืมนะครับ
หักออกมันสามารถกินต่อได้อยู่เนาะ
ครับ
อันแล้วพันธุ์อันทางนั้นเขาเอิ้นพันธุ์หยัง
สุพรรณ50ครับสุพรรณบุรี50
อ๋อ สุพรรณบุรี50
ครับ
แต่ว่าอันลำสีแดงๆนี่มาจากภาคใต้อ้อยควันเนาะ
ครับ ปล่อยสายน้ำผึ้ง
สายอ้อยสายน้ำผึ้งลำแดงๆครับพี่น้อง นะครับอันนี้กำลังปลูกใหม่นะครับ ก็ผสมผสานดีครับพี่น้องนะครับอยู่ตรงกลางก็มีบ่อปลาด้วยนะครับ อันนี้บ่อผักกะแยงพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นปลูกผักกะแยงพร้อมนะครับแต่ว่าเก็บไปขายเบิดแล้วว่าซั่นแต่ว่ายังได้กินอยู่เดะหอมผักกะแยงติดไว้อยู่
อยู่ทั้งอันเงาปลามันครับ3 บ่อ
ไส
ใช่ทั้งต้นปาล์มนะผม
อันนั้นเป็นบ่อบ่
บอกว่าครับอยู่ฝั่งนั้นอยู่นะ
อืมครับ
ต้นนี้ต้นไม้เยอะมากจากต้นต้นไม้
โอ้ไม้อิหยังนั่น
เป็นตะเคียนทอง
บ่แม่นพะยูง <laughs> ป๊าดเบิ่งบักหุ่งพี่น้อง โอดโตนเอ็นเตนอยู่พู้นน่ะ นะครับก็ดีนะครับนะครับ มีน้ำเนาะเพิ่นมีน้ำเพราะว่าไฟเพิ่นฮอดนะครับแต่ว่าของ เข็มตรงหน้าเข็มไฟยังบ่ฮอดเนาะ นะครับ อันนี้ปลูกบักพร้าวนะครับ เลี้ยงแพะพร้อมนะครับจักตัวนี่
ครับ 11 ตัวครับ
ป๊าด
การเกษตรแท้จริง
โอ้อันต้องเลี้ยงไว้สูงๆบ่
ก็มันดูแลง่ายครับเพราะว่าเพิ่นสิบ่มักไอ้เหม็น
อันนั้นก็แพ้คือกัน
เหี่ยวเจ้าของ
อ๋อ
เหม็นเหี่ยวเจ้าของมันบ่มัก
เห็นแต่ในคลิปเนาะฮ้องแรงๆเพิ่นก็ตกใจคือจั่งอั่น ล้มปะง่างลงใช่ไหม
อันนี้แม่สาวนี่2 เดือนกว่าครับ
แม่นบ่อืม
แม่สาวน้อย
แม่สาว2 เดือนเลือดสูงอยู่ครับไปเอามาจากฟาร์ม
บ่ เลี้ยงแพะครับพี่น้อง
ฉีดอันนี้ให้อยู่
นะครับ
มักกล่อง
แพะ1 2 3 4 5 6
คอกละสองครับ พอพันธุ์อยู่ข้างล่างครับพอพันธุ์
พ่อพันธุ์อยู่ข้างล่าง
ครับพอพันธุ์อยู่ข้างล่าง
ครับ
ตัวนั้นพ่อ
พี่น้อง <laughs> ถังน้ำประยุกต์เดี๋ยวสิไปเฮ็ดถังน้ำอุ่นให้แม่ยายรวยอยู่ <laughs> ได้แนวคิดประยุกต์แล้วเดี๋ยวไปเฮ็ดถังน้ำอุ่นให้แม่ยายรวย นะครับพี่น้อง คอกแพะยาวเลยครับพี่น้องนะครับ นะมาเบิ่งพ่อพันธุ์มันครับ มาตัวใหญ่แท้พี่น้องพ่อพันธุ์
งัวน้อย
พ่อพันธุ์บ่
ครับพอพันธุ์
แม่พันธุ์อยู่ไสบัด
แม่พันธุ์กับเทิงคอกนี่แหละครับแม่ทั้งหมดนี่ครับ
อ๋อแม่นทั้งเบิด อ๋อมีตัวผู้ตัวเดียวบ่
ตัวผู้อยู่สามครับ ตัวผู้สามตัว
อ๋อแต่ว่าตัวนี้พ่อพันธุ์เนาะ
พอพันธุ์
นะครับ ผลพลอยได้ก็คือขี้แพะเราก็ขายได้หรือว่าเอาใส่อันนี้
ขี่ครับ ครับ เอาใส่พืชผักเข้าก็ได้ครับเอาใส่อันนี้เข้าก็ได้หรือ
ใส่อ้อยเราพร้อม
ครับหรือผู้ใดสนใจก็มีจำหน่ายให้
ครับ
ถุงละ30 บาท
ครับนี่นะครับ ผสมผสานเพิ่นผสมผสานหลายอย่างครับพี่น้องนะครับแต่ว่าสร้างหลายเพิ่นเพิ่งมาเริ่ม
ครับ
นะครับก็สิหนักแหน่จักหน่อยอยู่ จับผิดจับถูกอยู่แต่อันว่าระบบน้ำวางระบบน้ำกันก็ยังยากนำอันนี่มันกัดมือเด้อมันดื้อ วางระบบน้ำกันก็ยังบ่ถือกันอยู่ยังเถียงกันอยู่ <laughs> แนวบ่มีประสบการณ์เนาะนะครับ
เอาประสบการณ์นี่แหละครับสู้กันรวด
ครับครับครับ อ๋อนะครับเกษตรผสมผสานครับอันนี้นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้คือขี้แพะนะครับ บ่เหม็นคือขี้งัวขี้ควายเอาไว้เนาะ <laughs> นะครับผลพลอยได้ทั้งนั้นเลยนะครับโอ้ยรถเกิด ขั้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง สุดยอดสุดยอดนะครับ
โคตรหลายๆนี่ต้องข้าวโพดซับแม่ว่า
นี่นะครับ
ครับผมปลูกนี่ละ2 ไร่ครับแม่
ปลูกข้าวโพดโดยพร้อมพี่น้องนะครับอันนี้คือสวนอ้อยคั้นน้ำนะครับ
โต๊ะแปลงหญ้าตัวนี้คือเอาไว้ให้แพะครับ
ครับ
ปีที่แล้วผมเอางัวมาปล่อย ปีนี้เลี้ยงแพะ
พอได้เฮ็ดให้ใส่หน้าแล้วเนาะแปลงนี่เนาะ
แม่นครับเพราะมันเป็น
น่าจะกวนเนาะลูก
เนี่ยนะครับ
ที่โน่นแม่ แปลงนี่50 ไร่ครับแปลงข้างใน
อันนี้คือคอกแพะนะครับ
ว่าโน่นของข่อยยังโน่นกว่านี้
บ่ ก็นั่นล่ะเพิ่นอยู่บ้าน
เอาละพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนอ้อยเนาะนะครับ
ล่ำสั่นจึงให้สักล่ำ
มาเบิ่งสวนอ้อยอยู่
แต่อยู่เฮือนกันเลยตัวสั่นสักล่ำ
บ้านบัวงามนะครับตำบลบัวงามอำเภอ
ครับครับ
เดชอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เอาเดินทางกลับกันได้ไหมครับสวัสดีครับ
มาศึกษา นะครับมาศึกษาเบิ่งงานนะครับพาสร้างหลายมาเบิ่งงานนะครับก็เป็นเกษตรผสมผสานนะครับเดี๋ยว นะครับก็เหลือให้กำลังใจกันเท่าพี่น้องนะครับมันไม่มีประสบการณ์เนาะนะครับเอาใจวัดล้วนๆเลยงานนี้นะครับ <laughs> นะครับปลูกแล้วก็ที่ขายจังไดเฮ็ดจังไดก็จังไว้ตัวนึงนะครับอันนี้คือพี่ๆเจ้าของสวนเพิ่นนะครับผู้ที่เพิ่นแนะนำ
ครับผมเดี๋ยวสมบูรณ์แบบกว่านี้แล้วเชิญมาใหม่ครับ
ครับ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวจะพอนคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณความรักความแพงพี่น้องทุกๆท่านทุกๆหม่องทุกๆบอนกันแล้วกันเนาะนะครับคลิปนี้ขอบคุณซ้ำนี่ครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ